สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับผมนะ ก็พร้อม ที่จะขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วเด้อทุกคนนะ บรรยากาศเช้าๆ ปอเทืองก็กำลัง อ่าออกดอกเนาะ กินได้มือดอกนี้ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาเคยเอาไปทอดใส่ไข่หรือเปล่านะปอเทืองใช่ไหม นี่ก็ไม่รู้นะครับ นี่คือต้นปอเทืองนะครับทุกคน นี่บรรยากาศเช้า กับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับวันนี้ พร้อมขาย เดี๋ยวก็กางร่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ ลงกลางร่มนะครับ อืม ต้นไม้สวยๆนะครับทุกคน แขกเข้ามาก็ได้เลยนะครับ มีที่นั่งแบบว่าสุดยอด นี่ร่มกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วมีร่มหลากหลายสี
หาเงินค่าเงินไม่รู้ ได้ ร้อยเดียวร้อยเดียว ได้เอ๊ะ
นี่
อีหยัง
เดี๋ยวจะมาลุ้นนี่แหละ
มาพี่มุกให้อะไรเรามาดูกันนะคะ เอฟ ซี นะ
พี่มุก
พี่มุกพี่มุกนะคะ
พี่มุก
พี่มุกนะคะเอฟ
อ่า
ซี พี่มุกเจ้าเก่าเจ้าเดิม เดี๋ยวหามีดก่อน
นี่มีดอยู่นู่น
ไหน มีดอยู่นี่ มีดอยู่นี่
มาลุ้นกันนะครับทุกคน มีผู้ใหญ่ใจดีส่งให้นะก็คือพี่มุกนั่นเอง
ใช่พี่มุกบอกว่ามันเป็นของ ใส่ชื่อพี่เพชรไทยอุดรเดอร์ด้วยนะเนี่ยนะ
เบียร์นี่แหละส่งให้
บอก อ๋อ
<laughs> เบียร์มีของพี่พี่เพชรแอบสั่งไฟเด้
อ๋อ เดี๋ยวพี่เพชรแอบสั่งไฟ แอบสั่งไฟเนาะแต่ตังค์ใครจ่ายแอบสั่งไฟอ่ะ
พี่อะไรใจ
เออ หนึ่งสองสามเบียร์
โอ้อะไรพี่
อ่าแนวของจำเป็นสำหรับร้านมากและของสำคัญมาก
เฮ้ย
อุ้ยแต่มันหกอ่ะ
อืม
อุ้ยมันหกไปขวดนึง
เออเออปิดไป
มัน
โอ้เบิดเลยตัวนี้
หมดเลย
อ๋อมันหกไปขวดนึงไม่เป็นไร
อ่ะมันเป็นเจลแอลกอฮอล์
เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดเอาด้วย
อุ้ยไอ้ข้างในนี่มันเปียกหมด ไม่เป็นไรแต่ไปอยาก
ซื้อเป็นถุงมาก็ได้ซื้อ
ฮะ
เวลาพี่ซื้อแบบน้ำยาล้างจานนะซื้อเป็นถุงมาก็ได้
เอวเนี่ยนะบอก
นี่มันจะเบิกเครื่องมาเลย
เออมัน
มีเครื่องด้วยนะนี่นี่เครื่องจริง
เออ เออและอันนี้เครื่องเนี่ยจะเป็นอะไรบอ
ลดอุณหภูมิ นี่เครื่องเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องพ่นเครื่องพ่น
อ๋อ
อันนี้คือเครื่องพ่น
เครื่องแอลกอฮอล์
พ่นแอลกอฮอล์ นี่
อืม
อันนี้น้ำยา
เปียกเลยนะ
เปียกสิ
โอเค
อันนี้น้ำยาพ่น
โอเค
อันนี้ไอ้นี่มันหลุดมาได้ไง
อันนี้มันหก
มันหลุดมาได้ไง
มันหลุด
อ่า เดี๋ยวมันออกก่อนอ๋อ
หอมเลย
หอม
เจลแอลกอฮอล์โอ้
อันนี้ก็คือ มาเราต้องลองเบียร์ ลองกับเบียร์เนี่ยแหละ เอฟ ซี ที่ยิง ใช่ จะมีบอก
มือ ทูๆกับแห้ง อืมแอลกอฮอล์
ไม่เหนียวอ่ะ นี่อ่ะ
อืม
เหยื่อรายแรกของเรา
อืม
ตรวจวัดแอลกอฮอล์ทำไงล่ะเบียร์
อืม
อ่ะ
เปิดได้ยังใส่ มันมีวงมีไฟ เป็นปืนเลยเนาะ
เป็นปืนเปิดตัวนี้บ่
สถานละมือเอ้ย
ใส่อยู่บ่
ใช่เลยเนาะนี่
ไหนมีฐานแล้วบ่
เปิดเป็นมา
ก็บอกให้เลื่อนขึ้นมา นี่ไงฐานก็มีเดีย
อืม
อืม
ไหน
ใส่ล่ะเอา
นี่ไง
อืม
สามสิบหก นี่ไง
อืมสามสิบหกแล้วเวลาเคลียร์มัน
ยิงไง
แล้วถ้าเคลียร์มันล่ะ
ยิงไง
อืม เอา บอกยิงเจ้ามั่งดิเอา เท่าไหร่สามสิบหกเออยิงตัวเองดิอ่ะอ่ะยิงตัวเอง
อืม
เท่าไหร่ บวกขึ้น เจ๋ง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  เท่าไหร่
นี่ไงสามสิบหก
อ๋อสามสิบหกปกติ ถ้าสามสิบแปดเป็นไข้ อืม
โอ้ปรับได้
ปรับได้ปะ อ๋อ
อืม
อืม
โอ้กดข้าง
อ๋อ
อืม
มันต้องกดค้าง
เปิดไฟมาหนึ่งเปิดไฟกับตัวนี้ปึ๊บอืม
อืม อะไร
อืม
สามสิบหกจุดสี่ อืมโอเครอด อ่ะห่างกันไหม สามสิบหกจุดสามศูนย์
สามสิบสามคือบ่คือกัน <laughs> ซ้ำกัน
สามสิบสามฮะ ทำไมมันไม่คือกันล่ะมันลวนบ่
ล้วนๆนะเนี่ย นะ อืม
เล่นมันจนมันลวนบ่
นะ อืมปิดไว้
อ๋อ
กดข้างมา
อ๋อกดค้างแล้วปิดไว้ อืม
หน่อย
แม่นบ่ล่ะเบียร์
ปิดตัวไหนมาทีนี้
จักแล้วโอเค
โอเค ปิดแล้ว
ถ้าจะยิงอ๋อถ้าจะยิงกดเลย
อืม
อ๋อโอเค
อืม
อ๋ออันนี้พูดอุณหภูมิโดยรอบตัวสามยี่สิบสามองศาตอนนี้
อืม
อืม
เก็บไว้เก็บไว้
จะขัง
แอลกอฮอล์ก็โอ้โหเยอะเลย ก็เอาไว้วาง
เก็บไว้ขอบคุณพี่มุกมากนะครับเนาะเอาวางไว้หน้าละเอาวางไว้ตามโต๊ะ
วางหน้าร้าน ใช่
เอาวางไว้ตาม
อืมวางตามโต๊ะ
เอาวางไว้ตามโต๊ะ
อืม
เอาอีหยังล่ะนี่ มันก็ปิดแล้วนี่
ก็ขอบคุณพี่มุกมากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ
ขอบคุณ ใช่
อืม ปิดไว้นะ นี่
อ๋อปิดที่นี่เลยบ่ตัวล่างบ่ ไม่ปิดดิ ไม่ค้างบ่ ต้องดูคู่มือมันดิ
โอเค
โอเค คู่มือมัน
อืม
อ่าเราได้เราได้ที่ยิงแล้วนะคะสิ นี่ไง
แล้ววันนี้มีออเดอร์อีกเท่าไหร่พี่วันนี้
สี่สิบชุดจากพี่บัวนะ
วันนี้มีออเดอร์สี่สิบชุดจากพี่บัวด้วย
ใช่
โอ้โหขอบคุณพี่บัวมากเลยนะครับ
เราจะเอาไปส่งไหนกันดี
พี่บัวเจ้าเก่าที่ที่
ที่ไปส่งหนูนาใช่
สั่งเมื่อวาน อืม
ส่งหนูนา ไปส่งหนูนา มันจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ต้องเก็บไว้ก็วางไว้ไง
เก็บไว้ อันนี้ก็ไปวางตามโต๊ะเนาะไป
อืม
เดี๋ยวเช็ดมันก่อนเด้อ
อืมเสร็จก่อน
ล้างมันก่อนดิไม่ต้องเช็ดเลย
เอามาวาง วางอันดับโต๊ะได้ลูกค้าเขายังโบราณอะไร ตัวนี้อันนี้ขอบคุณพี่มุกนะครับที่ อ่าส่ง เจลแอลกอฮอล์มาให้แล้วก็พร้อม อันที่ยิงตรวจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีอันนี้เอาไว้เครื่องเอาไว้ยิง ล้างทำความสะอาดนะครับทุกคน ขอบคุณพี่มุกมากเลยนะครับที่ส่ง เจลมาให้นะครับก็ขอให้พี่มุก มีความสุขมากๆเลยนะครับขอให้พี่มุกรวยๆเด้อ
แดด มันจะเสื่อม
อืมนั่นแหละให้เก็บไว้
เอาทีละขวดเนาะ
ขอบคุณมากๆเลย
วางไว้ตรงนี้ก่อน
อืม มาวันนี้เปิดร้านแล้ว
เดี๋ยวได้แล้ว
วางหน้าห้องน้ำด้วยค่ะครับ
ด้วย
โอเคนะก็ เอา
อันนี้ไฟของพี่ชิด
ขอบคุณทุกคนเลยใช่ปลั๊กไฟ
นะ เดี๋ยวรอให้เข้ามา
ราคาเท่าไหร่นะลืมแล้วเนี่ย
สามร้อยไอ้สองร้อยเก้าสิบแปด
อืมสองร้อยยังไงสามร้อยกว่าบาท
สามสามร้อยเก้าสิบแปด
อืม
สามร้อยเก้าสิบแปด
โอเคเอา
โอเค ซื้อในห้างเด้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ